โอ้
ค่ะพ่อถ่ายวิดีโอค่ะ
อืมอ่ะ
ครับอ๋ออ๋ออะไร
นั่งนั่ง เอาละนั่งนั่นแหละ
ในฐานะที่ อยู่ใกล้ชิดกับเจ้าหนุ่มน้อยพอสมควรระดับหนึ่งนะครับ คือคือตาม ที่ผม เจอเด็กสัมมาสิกขามานี่ก็ แรกๆก็รู้สึกผิดหวังกับญาโณอยู่นะครับ ก็รู้สึกผิดหวังแต่ตอนมาระยะหลังๆนี้ก็ เออลูกชายมันดีขึ้น นะครับ ดีขึ้นความเอะอะมะเทิงก็ลดลง แต่สิ่งที่ยังลดน้อยอยู่เนี่ยก็คือ เรื่องของการใช้ยานพาหนะ นะครับ ถ้าลดตัวนี้ลงมาเนี่ยญาโณก็จะ ถือว่ายอดเยี่ยมอะนะครับ ยอดเยี่ยม นะครับเป็นการรักษาทรัพย์สมบัติของชุมชนเราด้วย นะครับ ส่วน นิสัยส่วนตัวที่เคยเป็นคนคนเอะอะมาเทิงเนี่ยนะครับ ก็สงบลงไปค่อนข้างจะเยอะเลย นะครับ ดีมากนะครับ ดีมากตัวนี้ คือเห็นคำว่าดีมากนี่คือเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ เห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวของเขาเอง นะครับ ส่วนศีลข้ออื่นๆนี่ก็ไม่ พวกเรามันมันอยู่ด้วยกันด้วยในในสังคมที่ดีนะครับ ก็ก็ก็ไม่เห็นแล้วครับ ไม่เห็นว่า จะมีผิดศีลอะไรยังไงหรือผมอาจเป็นคนไม่ไม่ละเอียดในการเรื่องการตรวจศีลก็ได้นะครับ ส่วนเป็นงาน เป็นงานนี่ก็ ค่อนข้างจะละเอียดขึ้นนะครับ เพราะอยู่ใกล้หลวงพ่อ เพราะอยู่ใกล้หลวงพ่ออยู่ใกล้ท่านสมณะ ถ้า ท่านหลวงพ่ออุดม ท่านหลวงตาดวงดี เอาเรื่องความละเอียดไม่ได้นี่ก็ไม่มีใครจะเอาเขาได้หรอก <laughs> เพราะผมก็ยังก็ต้องอาศัยพึ่งพาท่านอยู่ นะครับ ส่วนฌานวิชานี่ก็คงจะเป็นวิชาชีพนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้สอนวิชาการอะไรญาโณเลยสักอย่าง นะครับ แต่ถ้าเป็นพื้นฐานของ ประถมจะขึ้นมัธยมเนี่ย ถ้าเผื่อญาโณสนใจก็จะจะเพิ่มให้ได้อยู่ในบางบางบางสาระบางวิชานะครับ หรือไม่ก็เป็นคุยเป็นทางภาษากัน ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ได้อยู่ นะครับ เพราะฉะนั้น หลวงพ่ออุดมให้มาแล้วเจ็ดสิบใช่ไหมครับ
หกสิบถึงเจ็ดสิบ
หกสิบถึงเจ็ดสิบ
ไม่ใช่เจ็ดสิบทีเดียว
เราไม่ได้เจ็ดสิบเดี๋ยวประมาณนี้
อ่า
<laughs> นี่นี่นี่ขั้นตอน
อ่า
ก็ ก็ก็ก็อยากให้ได้อยู่ครับ อยากให้
ให้เท่าไหร่
ประมาณเท่ากับท่านอุดมก็แล้วกันนะครับ
<laughs> เออ
<laughs> เท่ากับท่านอุดมก็แล้วกัน
อย่าเกรงใจสมณะนะไม่ใช่อย่าเกรงใจนะอันนี้เป็น
ครับ
อ่า
เป็นคำตอบที่ครูเขาต้องการ
อ่า อ่าถือว่า
ครับ ครับครับไม่ไม่ได้เกรงใจครับ
ห้าสิบหกหกสิบเจ็ดสิบใช่ไหมอ่า
ครับประมาณนี้ครับท่าน
อ่าอันนี้นะเอาสั้นๆ
ครับ ครับขอบพระคุณครับ
อ่าเอาลุงสุพรรณเอาสั้นๆก็ได้อ่า
ครับ
อืม
กรรมการครับ ก็ขอฝากอันเรื่องอันขับรถนะครับบางทีก็ห้าวน้อย
ห้าวไปหน่อยเนาะ
ครับครับพอดีก็บอกว่าใจเย็นนะครับรถนั่นถึงรถไถมันดีมัน
นี่ต้องหักคะแนน
ครับมัน มันวองอย่างนี้ครับ มันดีประจังเอาดีก็คิดได้ครับ
หักไปด้วย
อืม
ก็ให้คะแนนสัก อ่ะเจ็ดสิบห้ากันเลยกันเนาะ
โอ้
ได้อีก
ยิ้มแป้นเลยยิ้มแป้นเลย
อ๋อ
เอา
สูงกว่าใครเลยนี่
เอาปะนุ้ยปะนุ้ยอ่ะปะนุ้ยเอาเป็นคนเลยก็ได้เอาปะนุ้ยปะนุ้ยอ่ะ
ต้อง
เจ้าขอโอกาสเจ้า โยมบ่ค่อยได้ใกล้ชิดกับญาโณแต่ใดนะ
อ่าลองให้คน
แต่ก็ จากมาหันครั้งแรกนะตอนเริ่มต้นเนี่ย ก็ คือเหมือนกับว่าเอ๊ะจะสอนได้จะได้นะหายเนาะ เพราะมันติดนิสัยความเร็วอะนะ เพราะว่าแคล่วคล่องว่องไวจนเกินไปนะ อันนี้คือตัวที่มันจะยากให้เราประมาท
ช้าช้า ช้าช้าๆลงหน่อยเนาะ
อ่าอ่าแล้วก็ตัวที่สองก็คือการเป็นจิตอาสาเจ้า คืออย่างสมมติว่าลุงป้าน้าอาเปิ่นอายุนักเนาะ เปิ่นก็อยากจะหวังเปิ่งบาเปิ่งแห้งเฮาอ่าซึ่งมันกำลังกำลังมีกำลังวังชานักนะฮะ ก็ช่วยให้ทำนั่นน้อยทำนี่น้อยหนึ่งก็ขออยากเอ่ออาจารย์บุ้ยก็อยากจะให้ ญาโณเนี่ยเพิ่มตัวนี้ขึ้นเนาะ อ่าถ้าเพิ่มขึ้นมาแหมนะสุดยอดเลยนะจะเป็นคนที่น่าฮักมากๆเลยนะมีเสน่ห์นะแล้วก็มีคุณค่า นะ บุญที่สุดละที่ได้มาอยู่กับในวงอย่างอีนะถ้าอยู่ตั้งนอกนี่หู้กระจ่างหู้กระจ่างไม่ใช่ลูกพ่ออันนี้คือกำอู้ของคนที่ อ่าจะได้จะสอนเขา นะแต่ในนี้เนี่ย เอ่อถ้าเขาตกล่วงไปคนหนึ่งนะเขาเสียใจมากเลยเนาะทุกคนเนี่ยคนเสียใจมากเลย ว่าอ่าช่วยบัดได้อยาก คืออยากจะช่วยอุ้ม อ่าญาโณเนี่ยให้คนสู้ที่สูงนะ ญาโณก็สปีดน้อยเนาะ
ช่วยตัวเอง
อ่า อันนี้คือกำลังใจ นะเพราะว่าไว้นี่เนี่ยยังไว้ผมขี้หยังเตี้ย นะถึงแม้เขาจะเก่งนะฮะเป็นบางอย่างนะแต่บางอย่างเนี่ยส่วนมากเนี่ยเขาจะบรอบคอบ นะฮะอันนี้ในเรื่องขอฝากไว้ด้วยเนาะ อ่าก็ต้องเอาผ้าไอ้
เอาให้ ให้ให้ให้เท่าไหร่ให้คะแนน
มา เอ่อ มาห้อยคอละน่าจะเมื่อคะแนนอยู่ประมาณ อ่า เจ็ดสิบสองนะจ๊ะ
เอออ่าสาธุ
ยะยะ
อ่าอาจิ
ค่ะสาธุเด้อ
ยะ
อาจิอาจิดีกันอ่าจิ
ยาโนยาโนฟังคำเมืองรู้อยู่ใช่ไหม เฮ้ยแม่ไม่รู้
<laughs> เอาไม่เป็นไร
เขาฟังไม่รู้เรื่องเขาเขาจะปรับปรุงตัวได้ไหม
ไม่เป็นไร อ่า
ฮะ
เขาฟังไม่รู้เรื่อง
โอ้
เอาไม่เป็นไรพอละเอาพอละ
จ้ะเพิ่นเลยอุ้ม
อ่าเอาจิจิ
อุ้มเมือง
ขอขอเป็นขอเป็นภาษากลาง
ผู้ไทย
จิราพร
ให้เขาหน่อยนะครับ
ขอโอกาสค่ะ ก็ ก็คิดว่าเอ่อยาโนเนี่ยก็เป็นเด็กที่น่ารักอะค่ะ แล้วก็แบบสนุกสนานร่าเริงอะไรเงี้ยค่ะ ก็คิดคิดเหมือนแม่นุ้ยอย่างหนึ่งว่าถ้าจะให้แบบดีดีก็ดีระดับหนึ่งแล้วค่ะ แต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็มีจิตอาสาเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ คือแบบเอ่อช่วยผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะแบบแต่ว่าก็เข้าใจค่ะน้องก็บอกว่าเออเหนื่อยแล้วทำงานอะไรเงี้ยบางทีก็โดนผู้ใหญ่ใช้แบบอะไรเงี้ยคือไหว้วานอะไรเงี้ย บางทีก็ ก็ยังไงอะคะ ก็อยากให้เพิ่มอันนี้นิดนึงอะค่ะ แต่ถ้าไม่ได้ก็เออบอกดีๆว่าผมพูดกับผู้ใหญ่ตรงๆไปเลยเออผมทำงานแล้วผมเหนื่อยนะอะไรอย่างเงี้ย ผู้ใหญ่ก็จะเข้าใจอะค่ะ ก็จะไม่แบบใช้อะไรอย่างงี้มาก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เอ่อ ห้าสออะค่ะ เพราะว่าได้มีโอกาสไปทำ ความสะอาดบ้านที่ญาโณเคยอยู่อะค่ะ แล้วก็คือแบบมันมันของเยอะอะญาโณคือพาก็ไปเก็บ คือต้องแบบทำให้มันแบบเรียบร้อยอะไรอย่างนี้สะอาดอะไรอย่างนี้หน่อยค่ะ แต่เรื่องอื่นก็ก็โอเคนะคะ เป็นเด็กที่น่ารักร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประทับใจอยู่ค่ะ
ให้เท่าไหร่
ประทับใจ
ให้เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์
เขาคิดได้ <laughs> มีมีการ มอง เอาเท่าไหร่ดีคะ ญาโณให้ให้อยากให้ญาโณคิดว่าตัวเองได้เท่าไหร่ดีคะเอาเท่าไหร่คะ อะไรนะ
หกสิบครับ หกสิบครับ
หกสิบ
ขอไม่เยอะ
เอาไม่เยอะ เอาไม่เยอะเหรอ
ขอไม่เยอะหกสิบ
ให้หกสิบแปดเลยค่ะ
อ้าว
ให้หกสิบแปด
หกสิบแปด
เออค่ะ
อ่าเดี๋ยว อ่า เขาบอกเขาสนิทอีกคนหนึ่งก็คือ ป้าอะไรนะ ปะเนียนปะเนียนอยู่ป่ะ เออปะเนียนปะเนียนอ่ะเรียนให้หน่อย พูดดังๆหน่อยเพราะว่า
โยมโยมก็ รวบรวมทุกคนไว้ให้เป็นคำพูดของโยมก็แล้วกันค่ะ เพราะว่าทุกคนพูดดีแล้วค่ะ แล้วโยมจะให้ ให้ญาโณนะ เป็นเด็กดีเป็นอนาคตของชาตินะแล้วก็ให้คะแนนเจ็ดสิบเก้าค่ะ เพราะว่าญาโณมีคนเดียวเหมือนโดนกดดันค่ะที่นี่ค่ะ แต่ที่ดีก็มีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ให้เกรดเท่าไหร่ เจ็ดสิบเก้า เขาเขาบอกอยากให้ให้ประกันด้วยเหมือนกันเขาบอกนะบอกว่าประกันให้หน่อย <laughs> เอาประกันให้หน่อย
เดี๋ยวประกันคือสามสิบนะ
ไม่เป็นไรได้เยอะแล้วลบไม่เป็นไร
พูดได้ไม่รู้เขารู้ จริง เขาโดนบ่อย
อะไรพูดเลย ให้อะไร
ก็ ก็ดีอ่ะเป็นละอองที่สามารถดูตัวเขาได้นี่ก็สุดยอดแล้วเจ้าเอาไปเลยแปดสิบห้า
โอ้
มาล็อบบี้ไว้เหรอเนี่ย
ว่าคำปองมาไหมฮะคำปองอยู่ป่ะ
เหรอเนี่ย
คำปองอยู่ไหม เออเอาคำปองให้หน่อยอ่ะพี่จ้าช่วยหน่อย
ก็ญาโณเขาเขาก็ การงานเขาก็ใช้ได้นะหลวงพ่อ ไม่ ก็ก็เท่าอายุเขานั่นแหละจะไปเอาอะไรมากมายก็เด็กเด็กประมาณนี้เนาะเออก็ประมาณนั่นแหละหลวงพ่อ
เท่าไหร่
ดี
ให้เท่าไหร่
ดีเลยพอใช้เลย
ร้อยร้อยให้เท่าไหร่
สักแปดสิบก็แล้วกัน
โอ้โห อ้าวสาธุ
แปดสิบนี่มันเกือบดีมากแล้วนะ
อ้าวเอาละก็คงจะดีละเดี๋ยววิดีโอนี้ก็จะให้อาอาทนสู้ได้ไปประเมินไปสรุปอีกทีหนึ่งเพราะงั้นโอ้โหวันนี้ถือว่าเยี่ยมนะเนี่ยเพราะงั้นก็ขออนุโมทนาเดี๋ยวอาจารย์โนจะมีอะไรจะพูดจะบอกถือว่าถือว่าปิดเทอมละ <laughs> ปัจฉิมนิเทศตอนนี้ถือว่าปัจฉิมนิเทศ
เรื่องทำสนุกดีครับ ก็ที่ผ่านมาก็ขอขอบพระคุณครับที่ ไม่ทำร้ายเอ้ยไม่ไม่ไม่บ่นผมไม่ด่าผมครับ แต่ก็ไม่ได้ครับที่ที่ผมมาอยู่ครับก็สนุกครับอบอุ่นดีครับ ก็ รู้สึกประทับใจครับ
อืมอืมอ๋อ อันนี้ประทับใจจริงๆนะเนี่ย
ประทับใจจริงๆ
เอออันนี้เห็นไหม
ประทับใจตรงแปดสิบ
เออ
เอาละขอบคุณขอบคุณแค่นี้เนาะ
ครับ
ขอบคุณ
เออ
ขอบคุณครับ
เออ สาธุสาธุ
ตาสอนดีมากเลย
โอ้สุดยอด
เออเอาเอาโยมเพิ่มโยมเพิ่ม
โอกาสค่ะ โยมโยมโยมเป็นคนข้างนอกแล้วก็ได้มาสัมผัสกับเด็กคนนี้นะเด็กคนนี้มีความตั้งใจสูง มี มีความตั้งใจในการทำงานสูงแต่ทีนี้เพราะว่าจิตอาสาเนี่ยบางครั้งอายุเขายังอยู่แค่นี้เนาะเขาได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคแล้วค่ะ เป็นในในสายตาของโยมนี่ ใช้ได้เลยค่ะ
ให้เท่าไหร่เอา
ไม่จะให้เท่าไหร่แปดสิบเก้าเก้าสิบเลยค่ะ
โอ้โหอ่า
ไม่ประทับใจเขาไม่ยังซื้อเสื้อให้เขาเลยค่ะ
เออ
จริงๆเพราะว่าไม่ดูจากวิดีโอที่เขาที่หลวงพ่อถ่าย เขาช่วยงานทางวัดทางอะไรเวลามีกิจกรรมเขาจะไม่ปฏิเสธเลยเขาจะไปช่วยงานทุกครั้งอย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าโอเคค่ะยาโนตั้งใจต่อไปนะลูก
อ่าสาธุสาธุอ่าวันนี้ก็สมณะมาครบยังมายัง อ่ามาแล้ว <laughs> อ่าเอาท่านนี้นะเอาเจริญธรรมสำเร็จดีทุกคนอ่า
เก็บตรงไหนครับหลวงพ่อ